ต่อไปนี้ก็เป็นคุณสำลีรักสุธีครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมสำลีรักสุธีบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ประเด็นที่ผมต้องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับที่ประชุม และก็ผู้ชม ผู้ปกครองทางบ้านนั้นก็คือเรื่องของการศึกษานะครับ การศึกษามีหลายประเด็นที่ต้องการนำมาสื่อนะครับแต่ทางพรรคภูมิใจไทยก็ต้องการอยากจะพูดประเด็นที่ต้องการจริงๆในเวลาที่จำกัดเล็กน้อยนะครับ ท่านประธานครับสิ่งที่ผมต้องการพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของเด็ก ที่ จะถือว่ามีปัญหาก็ได้นะครับ มีอยู่3กลุ่มก็คือเด็ก พิการเด็กด้อยโอกาสและก็เด็กที่มีความสามารถพิเศษ แต่จุดที่ผมต้องการพูดวันนี้ก็คือเด็กที่มีความสามารถพิเศษ เด็กเหล่านี้นะครับท่านอาจจะบอกว่าไม่มีปัญหานะครับเพราะเขาเก่งอยู่แล้วเขามีความสามารถพิเศษ ความจริงแล้วนะครับเด็กเหล่านี้ในสภาพการจัดการศึกษาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้มีปัญหาครับ มีปัญหาอะไรครับเรื่องงบประมาณผมจะไม่ไปแตะนะครับถ้าถามว่างบประมาณน้อยไหมน้อยครับ ในการจัดการศึกษาที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ มากไหม ไม่ถือว่าไม่มากถือว่ามากนะครับถ้าจัดการศึกษาให้ดีแล้วก็ถูกต้อง ปรากฏว่าสภาพของการจัดการศึกษาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เด็กเก่งเนี่ยนะครับ งบประมาณมันไปกระจุก อยู่โรงเรียนที่มีชื่อเสียง เป็นส่วนใหญ่นะครับผมไม่ขออ่านชื่อโรงเรียนซึ่งใน งบประมาณนี้ระบุไว้นะครับว่ามีโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้นะครับงบจะไปกระจุกอยู่โรงเรียนเหล่านั้นซึ่งเด็กที่มีความสามารถพิเศษนั้นเขากระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ ผมเองนี่เป็นครูมาเจอเด็กที่เก่งๆอยู่แทบทุกปีครับเก่งมากเลยนะครับเพราะว่าเด็กที่เก่งนั้นนะครับเด็กที่เก่งตามทฤษฎีพหุปัญญาเนี่ยนะครับพหุปัญญาเขาว่าทุกคนเนี่ยนะครับเกิดมาเนี่ย จะมีความสามารถเฉพาะตัวไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งพหุปัญญา อัจฉริยะจะมีอยู่8ด้านตามทฤษฎีของดร.โฮเวิร์ด การ์ดเนอร์นะครับ พวก บรรดานักวิชาการทั้งหลายนี่ต่างยอมรับนะครับนักวิชาการไทยนี่ยอมรับในทฤษฎีของโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์บอกว่าทุกคนมีความสามารถแตกต่างกันดังนั้นนะครับในพรบการศึกษาจึงระบุไว้ในพรบการศึกษาว่ารัฐจะต้องจัด การศึกษาให้สอดคล้องกับสมรรถนะหรือสอดคล้องกับศักยภาพของเด็กแต่สภาพจริงไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเมืองไทยเราเนี่ยนะครับ ตั้งงบประมาณส่วนนี้ไว้เพราะพรบการศึกษาได้ระบุไว้นะครับว่ารัฐจะต้องจัดให้เขาแต่สภาพจริงไม่ใช่ครับผมมีเรื่องเล่าให้ท่านฟังครับ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริงนะครับเด็กคนหนึ่งครับมาจากครอบครัวที่เขาเอาใจใส่ครับเอาใจใส่ลูกของเขาเป็นเด็กที่เก่งมากครับเขาอ่านได้ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยเขาอ่านได้ เลขเขาก็คิดเก่งคิดเก่งเกินวัยครับนี่เขาเรียกว่าเด็กอัจฉริยะ อย่างน้อยเขามีอัจฉริยะ3ด้านใน8ด้านเขามีอยู่3ด้านชัดเจนก็คือเลข และก็ภาษาไทยภาษาอังกฤษเขาเก่งมากซึ่งเป็นวิชาที่ยากนะครับแต่เด็กคนนี้เก่งครับ เขาเข้าเรียนชั้นป.1 ครับ เข้าเรียนชั้นป.1 ปรากฏว่า ทั้งที่ ผู้ปกครองเนี่ยก็ให้ข้อมูลนะว่าเด็ก ลูกของฉันเนี่ยเขาอ่านได้แล้วเขาเก่ง แต่เมื่อเข้าระบบโรงเรียนครับ โรงเรียนจะต้องให้เขาไปพร้อมกันกับเด็กทุกคนไปพร้อมกันเลยเหมือนกันกับขึ้นรถคันเดียวกันไปพร้อมกันหมดเลย เพราะอะไรครับเพราะในสังคมการศึกษาของไทยนั้นมีหนังสืออยู่เล่มเดียวครับ ภาษาไทยมีเล่มเดียวคณิตก็มีเล่มเดียวภาษาอังกฤษมีเล่มเดียว เรียกว่า ยาเม็ดเดียวเนี่ยนะครับ แก้ปัญหาเด็กทั่วประเทศทั้งที่เด็กทั่วประเทศนั้นมีอาการของโรคไม่เหมือนกันแต่ใช้ยาเม็ดเดียวครับนี่คือระบบการศึกษาของประเทศไทยผมไม่โทษครูครับเพราะอะไรครับเพราะระบบมันเป็นอย่างนี้จะต้องสอนหนังสือเล่มนี้สอนแบบเดียวกันเด็กจะเก่งแค่ไหนก็สอนแบบเดียวกันปรากฏว่าเด็กคนนั้นมีปัญหาครับมีปัญหายังไง มีปัญหาก็คือ เด็กเขาเบื่อครับ เขาอ่านได้แล้ว แต่ว่าครูให้เขาไปท่องกอถึงหอนกฮูกครับ แล้วก็ให้เขาท่อง A B C ถึงA B ถึง Z นี่คือการทำร้ายเด็กครับ ปรากฏว่าไงครับ เด็กคนนั้นเนี่ยเป็นเด็กที่ ครู ไม่ชอบ เพราะอะไรครับเพราะเขากลายเป็นเด็กเกเรไปเลยเขาไม่ชอบอ่านเขาไม่ชอบครูเขาไม่ชอบห้องเรียนเพราะอะไรครับ เพราะเขาเบื่อจะต้องไปทำกับเด็ก ไปเบื่อจะต้องไปอยู่กระบวนการซึ่งเขาผ่านไปแล้วครับ แต่ครับการศึกษาไทยไม่มีทางให้เขาไป ผมเองเนี่ยนะครับผมเคยคิดอยู่ตั้งหลายครั้งว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยนะครับสังคมไทยจะต้องบีบเขาให้อยู่กับเด็กที่อ่อนๆ ที่ไปพร้อมกับเด็กที่ไม่เก่งเนี่ยนะครับเราทำไมไม่มีแบบฝึกเราทำไมไม่มีหนังสือเรียนพิเศษให้เขา ผมขอเสนอนะครับอันนี้อย่าหาว่าผม มาสอนมาอะไร กระบวนการของครูเลยนะครับ ผมขอเสนอให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยงบนี้นะครับใช้ให้มันคุ้มค่าครับอย่าไปกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ท่านจะต้องสร้างสื่อขึ้นมานะครับท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันก็เอาของป.2 มาสอนก็ได้เนี่ยนะครับหรือเอา อะไรมาแต่ครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรให้ครูเขาหยิบมาใช้ได้ง่ายๆเนี่ยครูเขาก็ ละเลยนะครับผมขอใช้คำว่าละเลยเลยนะครับคือก็จะสอนตามวิธีการของเขาเด็กเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นเด็กที่มีปัญหานะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากเสนอก็คือจะต้องสร้างสื่อชุดหนึ่งขึ้นมานะครับเอาไว้ถ้า หากว่าโรงเรียน ใดมีปัญหาก็ คือเราต้องการสร้างสื่อนี้ไปไว้ที่เขตนะครับที่เขตการศึกษาเนี่ยนะครับสร้างไว้เยอะๆถ้าเด็กเขาโรงเรียนนี้เขามีปัญหาเขาก็ไปนำสื่อนั้นมาใช้นะครับอย่าให้ไปกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นการใช้งบที่ไม่คุ้มค่านะครับถ้าเมืองไทยทำได้อย่างนี้นะครับเราจะก้าวสู่ประเทศที่เจริญ ประเทศไทยนี้นะครับได้ศึกษาเรื่องเด็กอัจฉริยะเนี่ยมา 40 ปีแล้วนะครับ30 กว่าปี 40 ปีแล้วนะครับแต่เมืองไทยยังไม่มีอัจฉริยะขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับไม่กี่คนเพราะเราไปขีดเส้นคำว่าอัจฉริยะนี้ผิดนะครับ ผมอยากจะใช้คำว่าผิดเลยนะครับเพราะเราไม่นำทฤษฎีของโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์นี่มาใช้ความจริงแล้วอัจฉริยะมันมีอยู่ทุกคนส่วนประเทศที่เขาเจริญนะครับอย่างประเทศสิงคโปร์ขอเอ่ยเลยนะครับเขาศึกษาเรื่องอัจฉริยะมาไม่กี่ปีแต่ประเทศนี้เต็มไปด้วยอัจฉริยะครับเป็นคนอัจฉริยะเต็มบ้านเต็มเมืองเลยประเทศเขาจึงเจริญแต่เราไปกดเด็กไว้ครับเด็กที่เก่งกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาไปเลยนี่คือสภาพของ การศึกษาเมืองไทยที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับอยากเสนอกระทรวงศึกษาธิการนะครับจะต้องดูแลเด็กเหล่านี้นะครับให้เขาไปตามลูกของเขาปรากฏว่าเด็กคนนี้นะครับเดี๋ยวขอเสริมอีกนิดหนึ่งครับเด็กคนที่ผมกล่าวนี้นะครับ เขาไปเรียนโรงเรียนกวดวิชาครับโรงเรียนหนึ่งซึ่งเขาไม่กดเด็กครับเขาให้เด็กไปเรื่อยๆปรากฏว่าเขาอยู่ชั้นป.3 แต่เขาทำเลขชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ได้ครับ มีเฉพาะโรงเรียนกวดวิชาเท่านั้นที่ให้เด็กไปแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ มีแฟรนไชส์มาจากต่างประเทศแต่ประเทศไทยเรายังไม่มีครับนี่คือเราจะต้องให้เด็กไปตามลู่ไปตามความสามารถของเขาครับขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างมากครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแต่ละพรรคก็ควบคุมเวลากันเองนะครับ